ป๊าด อลังการแท้หัวหน้า จัดไปเฮา เครน 260 ตันกับเครน 130 ตันออกงานคู่จังว่าพี่น้อง ได้รับเกียรติจากโรงน้ำตาลมิตรผลด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีพี่น้อง ให้มายกท่อสแต็กปล่องควัน งาน 2 มื้อตั๊วพี่น้อง หมานอีกแล้ว นำทีมโดยอ้ายน้องคู่แฝด พี่โตโต้กับน้องเต้เต้ ซื่อเป็นตาฮักบ่พี่น้อง ทีมงานข่อยนอนนอกสถานที่อีกแล้วพี่น้อง เมียเครียดอีกซะเนาะบาดนี้ แล่นงานดุหลาย เฒ่าแก่ข่อยก็จั่งแม่นขยัน ขยันพี่น้อง ขยันหางานให้ลูกน้องเฮ็ด ออกงานนี่แล่นตำงานนั่นพี่น้องเอ้ย ไม่ได้อยู่ไม่ได้เซาของแท้ล่ะพี่น้อง หมู่เจ้ามีงานยกกะจองโตจองคิวกันเข้ามาเด้อพี่น้อง มีงานยกใช้บริการทีมงานเสี่ยหรั่งยิ่งเจริญเครนเด้อพี่น้อง บัดได้ใช้แล้วสิว่า อุ้ย ใช้ดีเป็นตาหน่ายกะสิได้ว่าเด้ และสุดท้ายท้ายสุดทีมงานเสี่ยหรั่งยิ่งเจริญเครนขอกราบขอบพระคุณลูกค้าที่เรียกใช้บริการเฮา โอกาสหน้าบริษัทยิ่งเจริญเครนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับใช้ท่านอีกครั้ง และภารกิจเฮาก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วพี่น้อง บริษัทยิ่งเจริญเครนของเฮาก็ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ